จะได้มาพักพร้อมด้วยรองประธานเนาะท่านอ่าบันตรีคงคูณและก็อ่าประธานวัดละวีนก็ดีหรือว่าคณะบริหารวัดละวีนก็ดี และพร้อมเมื่อและท่านยอดศรีสุวรรณและบรรดาอ่าอ่าอ่าสูงสูงคุณวุฒิและว่า senior citizen เนาะทุกๆท่านเนาะบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านมาม่วนซื่อนำกันในละวงโลลีเป็นรอดตะกนมาเลยเพราะว่าอ่าบรรดาอ่านักร้องรับเชิญที่เดินทางมาจากเวกัสเนาะ เออและอุ่นคำเนาะขอเชิญอุ่นคำเนาะท่านอยู่ตรงไหนจะได้ขอเชิญเก้าๆทางห่างเวทีเนาะกันเนาะอ่าอุ่นคำและท่านที่สมมติเพื่อจะได้เปิดระวงรอบที่เป็นรอบตะกบเลยและบรรดาอ่าขอเชิญอ่าอ่าประธานวัดอ่าลาวธรรมรามหรือท่านอ่าวันที่คงคูณและท่านอ่าทุกท่านเนาะสมาคมลาวเฮาม่วนชื่อนำกันเนาะกันเนาะขอเชิญเนาะโอเค
อาเซนเดอร์กันหน่อยเด้อ
อ่าขอสวัสดีครับเด้อ
อาเซนคณะประธานน้องไอ้น้อง
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อน้องแม่พาวดี
คืนนี้วันนี้ปีใหม่ เอามาไว้ใส่ให้สุขสำราญมาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบจงอย่าได้พบผ่านอีกต่อไปจงสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจจงสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจความสีวิไลจงได้มาแทนที่เฮหาหัวนิ้วเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปีวันนี้เลิกงามยามดีวันนี้เลิกงามยามดีเอามาสวัสดีสวัสดีปีใหม่หากภัยเจ็บซ้ำคงคืนโปรดจงหายคืนซื่นสุขต่อไปหากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไปหากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไปเอาขอไว้ใส่ให้ทุกการโชคดี
Happy New Year, everybody.
สบายดีปีใหม่เด้อ สบายดีปีใหม่ท่านยาลุงอาจารย์อยู่ดีมีแรงวันนี้วันนี้ปีใหม่เอามาไว้ใส่ให้สุขสำราญมาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่ความทุ ที่เคยประสบก็อย่าได้พบท่านอีกต่อไป สิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ สิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ โลกสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้เลิกงามยามดี วันนี้เลิกงามยามดี เอามาสวัสดีสบายดีปีใหม่ ปากไผ่ยังซ้ำคมคืนจงจะอาบเลิมซื่นสุขต่อไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป เอาขออวยใส่ให้ทุกท่านโชคดี เอาขออวยใส่ให้ทุกท่านโชคดี โชคดีปีใหม่ ปีใหม่เด้อ เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้เมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตา องค์สลีสำเนืองงามเหลือสุดพรรณนา อุดมใสบัวแก้วน้ำทา สมสาภาษา มีสุขทั้งปวง แคว้นแดนใดอาศัยเทียม น้ำคองน้ำคานประสานหอดใจเมืองหลวง ไสยบุรี ยังมียังฟังในสวง ใส่สมบูรณ์เสียงควง จากมาแสน นาน ราตรีเสิร์สารยังยังนครหลวงใจลายล้านดวงขอน้อมนมัสการ บริคำใสคำมวล ทบทวนให้ใจใฝ่ฝัน สวรรค์เขตที่สา วัน ตำนานไดโนเสาร์ จำมาเป็นข่าวสาวลาวพี่น้อง คิดฮอดเสกอบนวลน้องบ่เคยลืมเจ้า หากตาปือยาเอ้ยเห็นแล้วใจหายเศร้า ก่อนพาองค์แสนเมืองเก่าให้ คู่เมืองลาวไปกาลนา เปิดฟ้อนงามไหลเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละประเพณีเราอันงดงามนะพี่น้องเนาะ เอาเกี้ยวกันได้แล้วพี่น้องเอาเกี้ยวกันได้เกี้ยวเกี้ยวเอาโซ่เอามาเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่เด้อเกี้ยวกันเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้เมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตา โองสนีสำเนืองามเหลือสุพรรณนา อุดมใสบ่แก้วนำพาคนสาวภาษามีสุขทั้งดวง เขตแคว้นแดนไกลอาศัยเพื่อ น้ำของน้ำหานประสานกอดใจ รวง สยามบุรี สิ่งดีๆ สวงพระทาง ใส่สมบูรณ์เสียงพวงจากมาแสนห่วงนาง จากที่เจอสันเวียงจันทร์นครหลวง ใจหลายล้านดวงขอน้อมนมัสการ บริคำใจคำมวล ทบทวนให้ใจไฟฟ้า สวรรค์เขตพิสารวัน ตำนานไดโนเสาร์ จำมาเป็นข่าวสาวลาวพี่น้อง ที่ทอดเสกองวันน้องไอ้น้ำเจ้า อาจตะปือยา เห็นแล้วใจหายโศกเศร้า วอนพระองค์แสนเก่าให้คู่เมืองเราไปกาลนา
เอาเลย เอาให้พี่น้องดีอกดีใจหลายที่นักร้องเดินทางมาจากต่างรัฐ.